สัก5 เพลง
ค่ะ
เดี๋ยวให้นางรำเขาสนุกสนานในบรรยากาศการกล่อม อ้าวสายเปย์สายใจเร็ว เอ นี่ก็บายแล้วเนาะเจ้าหน้าของหมอยังไม่หลับนอนหมอจะกล่อมเป็นก่อนให้นาคนั้นนอนนอนให้หลับสบาย พออย่าว่าคิดกังวลไม่ต้องสับสนกังวลวุ่นวาย พรุ่งนี้จะห่มของไตรหลับให้สบายก่อนอย่ากายเข้าเบาวอน นอนเถิดนาคเอ้ยฝันลีเลยเมื่อยามนอนอย่าได้อาวรณ์พรุ่งนี้ตื่นก่อนจากที่นอนชั่วคราว ต้องไปบวชเอาบุญทดแทนคุณให้พ่อแม่เรา วันนี้เพื่อนหนุ่มเพื่อนสาวร้องเกลียวก้าวรอให้นักเราไปบวชเรียน นอนดีๆเดี๋ยวจะต้องให้แม่ตีอย่าอ่อนเศร้าซีเดี๋ยวแม่จะเสียเวลาแม่จะเพกไว้ให้นอนหลับตาเสียเวลาเมื่อไรจะนอนสักที โอ้เหนือเย็นหรือจะเป็นห่วงเป็นใยแล้วบอกพ่อแม่ได้บอกแม่นะคนดีพ่อคอยอุ้มโอให้โกให้มีนอนจะเถิดคนดีและเจ้าจะสุขรา พ่อแม่เองใช้คุยเบ่งทับถมแล้วเหมือนข้าวควันผสมกลมกันข้าวจากนาให้แม่เป็นข้าวให้พ่อเป็นนาผลิตผลเกิดมาจึงได้ลูกชายชั้นดี ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยองใยเลี้ยงแต่เล็กจนใหญ่ฟังลูกให้เป็นคนดีอย่าเป็นจิโก ฮิปโปฮิปปี้ให้เจ้าเป็นคนดีอย่าลงผิดติดเนี่ย นอน นอน นอนลุนตักแม่นอน นอนนอนนอนลูกนอนจงหลับฝันดี ชิมพลีพิมานมาอาจสุดสว่าชาติเชื้อชายแรกเกิดกำเนิดกายใจมารดานั้นนาทรเอาลูกน้อยลงนอนเปโอระเหกล่อมให้นอนแก้วตายาอาวรรอกอดอ่อนนอนฝันดี ควันอ่อนนอนเพราะว่าแต่ในตากลับเลิกลีแม่เสือยาวเฝ้ายวนยีกระซิกกระสี สนานใจหน้าตาพิมยิ้มเริงราเดี๋ยวเปลี่ยนหน้ามารำให้เห็นน้ำตาลูกมาลายช่างบาดใจแม่จริงเออ ความรักลูกผูกใจแท้ทิ้งดวงแด่อกแม่เอ๋ยเจ้าชีวิตกลิ่นดอกเตยเฝ้าชมเชยชื่อนุราพอลูกหลับขยับจูบลูกซบหน้าสุขเสน่หาเพื่อความสุขของลูกยาชีวาวายตายก็ยอมเฮ ยามลูกหิวหากล้วยป้อนยามลูกนอนใส่เป้กล่อมยุงลิ้นบินไต่ตอมแม่ไม่ยอมให้กอบกินเป็นบุญและพ่อแก้วตาพระรักษาไม่สูญสิ้นได้บวชเรียนเพียรรับศีลทวินหวังสร้างความดี นาคเอ้ยโอปนาคผู้มีพักของโสภีรักษากายใจวจีพ้นลาคีกิเลสมารเอาธรรมนั้นแทนหมอนเอาบอนแทนมุงมาเอาวินัยป้องภัยพานแทนวิมานดังชิมที่ นอนนอน นอนเสียเถิดนา คนอน นอนนอนนอนนาคนอนให้หลับสบาย ที่จะได้ให้เจ้านาคได้ทำพิธีขอขมาให้กับบิดามารดาเขาเรียกกล่อมจิตกล่อมใจ ลูกเอ๋ย ชีวิตของลูกทั้งสอง ที่พ่อแม่ได้ให้กำเนิดเกิดกายเจ้ามา บัดนี้เจ้าโตใหญ่กล้า จนจะได้บวชในพระศาสนา เงยหน้าขึ้นสิลูก มองดวงตาพ่อสิลูก ไม่ต้องหลบสายตาพ่อแม่ลูก สังเกตที่ดวงตาแม่สิลูก ลูกอาจจะเห็นน้ำตาของแม่ที่คลออยู่ด้านใน ก็จะไม่ให้น้ำตาไหลได้ยังไงแล้วลูก แม่ ยังคิดอยู่ในใจ ว่านี่มันคือความจริงใช่ไหม มันไม่ใช่ความฝันใช่ไหม นี่ฉันบวชลูกฉันแล้วเหรอเนี่ย นี่ฉันจะได้อุ้มพระไตรพ่อจะได้สะพายบาตรถือตาลปัตรแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่ฉันได้ทำความฝันของฉันได้เป็นจริงแล้วใช่ไหมเนี่ย แม่จะได้ส่งลูกถึงฝั่ง ตามที่พ่อที่แม่มีความหวังไว้ถ้าลูกโตใหญ่ ขอให้ลูกได้บวชนะลูก ถ้าบุญพ่อแม่ยังมีไม่ล้มหายตายจาก พ่อจะได้สะพายบาตรถือตาลปัตรแม่จะได้อุ้มพระไตร แม่สบายใจแล้วนะลูก พ่อสบายใจแล้ว อย่างน้อยจะหลับจะนอนแม่ก็อิ่มใจลูกชายได้บวช ลูกเอ้ย ในโลกนี้ ขอให้ลูกจงจำไว้มีคนหลายจำพวกหลายนิสัยหลายอารมณ์ ที่ผ่านมาในชีวิต